เริ่มจากการทำไส้ โดยนำเห็ดหอมไปแช่น้ำ ฉีกเห็ดนางฟ้าออกเป็นเส้น และหั่นแครอท จากนั้นนำไปปั่นลงในเครื่องปั่นให้ละเอียดสำหรับนำไปผัดไส้ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่เห็ดหอมลงผัด ตามด้วยเห็ดนางฟ้า ผัดจนสุก จากนั้นใส่แครอท และปรุงรสตามชอบ และใส่แป้งข้าวโพดเพื่อให้เกาะตัวกันดียิ่งขึ้น ผสมยีสต์ น้ำตาลทราย น้ำเข้าด้วยกันคนให้ละลาย ผสมแป้ง น้ำตาลทราย เกลือ และเนยขาวลงในโถผสม จากนั้นเดินเครื่องผสม และเติมยีสต์ที่อิ่มตัวดีแล้วลงไป นวดให้แป้งและส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นเติมน้ำมันพืชลงไป และนวดแป้งต่อประมาณ ยี่สิบ นาที ให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกัน นำแป้งที่ขึ้นฟูแล้วมาตัดแบ่งเป็นก้อนขนาดก้อนละ ยี่สิบห้ากรัม จากนั้นนำไปห่อด้วยไส้เห็ดที่เตรียมไว้ จับจีบซาลาเปาให้สวยงาม วางลงบนแผ่นกระดาษ เตรียมลงในซึ้ง นำไปพักไว้ที่อุณหภูมิห้อง ปิดไม่ให้โดนลม เพื่อทิ้งให้แป้งขึ้นฟูอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที แล้วจึงนำไปนึ่งบนน้ำเดือดจนสุกประมาณ สิบห้า นาที เมื่อขนมสุก นำใส่กล่องบรรจุภัณฑ์ พร้อมเสิร์ฟค่ะ